เจอแม่ค้าสวยที่ซำเหนือสบายดี น้องนิกขายเมนูตำพี่น้องครับตำทุกอย่างเลยตำจอกกับตำเนาะนี่ครับพี่น้องสาวงามขายอยู่สวน
หน่วยแก้ว
สวนหน่วยแก้วซึ่งเป็นหอหลักเมืองที่ซำเหนือพี่น้องครับเป็นสตรีทฟู้ดใน market ขายนี่ครับพี่น้องขายฮอดจักโมงนาง
อ่า สิบโมง
สิบโมงเนาะ
โดย
นี่ครับพี่น้องใครที่เดินทางมาเที่ยวซำเหนือแล้วหาเมนูแก้หนาวกลับมาแวะมากินนะครับเมนูตำพี่น้องครับสารพัดตำเลยพี่น้องร้านตำนางนิกครับขายอยู่เสาแก้วหลักเมืองครับพี่น้อง
เหลือกอง
อันนี้เห็นเมนูตำมันเนาะไอ้เนาะอันนี้
โดย
เอ่อมีกาบเลย
ขายทุกอย่างครับเครื่องดื่มวันนี้มากับบรรยากาศฝนตกลิ้นนะพ่อค้าเนาะข้างหน้าพี่น้องเอ้ยนาตัวแดนหัวใจที่ซำเหนือครับ อันนี้ขายว่าอะไรกินนี่
เอาไว้กิน
ปิ้งกินเนาะพี่น้องปิ้งกินมีทั้งผักกาดนี่ อันนี้ก็กินได้ว่านี่จังได้ขายสินะ
ไม่ห้าพัน
คล้ายๆปิ้งกินหรือว่ามาล่าเมืองไทยเนาะไอ้เนาะ
แม่นละ
สิ้นฮอทดอกแล้วก็มีไส้อ่อนครับเมนูปิ้งย่างคล้ายๆมาล่าที่ขายฝั่งไทยครับพี่น้องพ่อค้าเพิ่นปิ้งให้กินฟรีแก้หนาวเพิ่นว่าขนาดนี้เมนูเอ็นควายเอ็นงัวครับตัวนี้นะ อันนี้ตำยังไม่ขายนะ
ตำหมี่ขาว
ตำหมี่ขาวครับ อันนี้ขายชุดใดไหมครับ
โทรหา
ก็ห้าพันเนาะเสร็จแล้วครับ อาหารแรงสตรีทฟู้ดกับบรรยากาศฝนตกลินครับ นอกจากมีเมนูร้านตำนางนิกแล้วก็ยังมีเมนูพวกจิ้มจุ่มเจียวฮ้อนขายนะครับซีนงัวแล้วก็ซีนหมูครับ จะเป็นตลาดกลางคืนหรือว่าไนท์มาร์เก็ตบอนนี้เป็นน้องครับที่เมืองซำเหนือนะ
โมห้ามเลย เป็นเป็นอยู่
น้องนิกขายเมนูตำพี่น้องครับตำทุกอย่างเลยตำจอกกับตำเนาะนี่ครับพี่น้องสาวงามขายอยู่สวน
หน่วยแก้ว
สวนหน่วยแก้วซึ่งเป็นหอหลักเมืองที่ซำเหนือพี่น้องครับเป็นสตรีทฟู้ดใน market ขายนี่ครับพี่น้องขายฮอดจักโมงนาง
อ่า สิบโมง
สิบโมงเนาะ
โดย
นี่ครับพี่น้องใครที่เดินทางมาเที่ยวซำเหนือแล้วหาเมนูแก้หนาวกลับมาแวะมากินนะครับเมนูตำพี่น้องครับสารพัดตำเลยพี่น้องตำจอกกับตำได้เดี๋ยวเขามาแลกเขามาตำจอกกันเนาะโอเคไปกันเด้อ